สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC และผู้ติดตามทุกท่านเลยครับ คราวนี้ก็พบเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูรถ นี่ครับเป็นรถคุณปู่ครับผมเรียกว่ารถคุณปู่เลยครับเพราะว่ารถคันนี้ก็10กว่าปีแล้วครับเป็นรถยันมา35แรงครับเป็นรถรุ่นแรกของยันมาครับผม ครับคันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ ก็คันนี้ก็เช็คพร้อมใช้งานเรียบร้อยครับผม คันนี้ก็พร้อมที่จะขายครับ คันนี้ก็ราคาค่าต่ออยู่ที่169,000 บาทครับ โดยไม่มีเล่มครับผม ก็ นี่ครับเช็คชุดหลังใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ แขนลากครับ โซ่ข้างครับผม แขนปรับตั้งซ้ายขวาครับ แขนกลางครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ PTO ก็เต็มๆครับ ทีนี้ก็มีคราบจระบีติดนะครับผมลูกค้าเก่าก็รักษาดีครับ ตัวบูทท่อนหลังครับก็ เช็คแน่นให้เรียบร้อยครับยางเส้นเครื่องครับ เปลี่ยนใหม่ทั้ง4จุดครับผมกองเครื่องกองไฮกองไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกครับเช็คใหม่เรียบร้อยครับผมครับ ตัว สลักคานดันดินก็ เช็คแน่นให้เรียบร้อยครับผมเช็คแน่นเช็คหลวมให้เลยครับ ลูกหมากซ้ายขวาครับ เปลี่ยนให้ครับผม ซีลล้อซีลอะไรก็เช็คให้เรียบร้อยครับ แต่ว่าเบาะยังส่งไปหุ้มยังไม่มาครับผมระบบไฟติดทุกจุดครับ ยางหน้าหลังก็สวยครับผมใช้ได้นานครับ สภาพนี้ครับผมใช้นานครับผม สวยๆครับ เครื่องเกียร์เดิมครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับคันนี้ใบมีดก็เต็มๆครับผม คลิปนี้ก็ ไม่ได้มารีวิวอะไรมากครับ จะมาถ่ายให้ดูครับผม คันนี้ก็จะไม่เน้นรีวิวครับ เน้น ถ่ายใช้งานให้ดูครับ เพราะว่ารถมันใช้งานได้จริงครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับ การันตีครับผม ไฟติดทุกจุดชั่วโมงแท้ครับผม 4,165 ชั่วโมงครับ เป็นชั่วโมงแท้ ครับเครื่องนี้ติดง่ายครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายกันเลยครับ หมุนกิ่งไม้ ไป <laughs> ไปครับ ไปเลย ยอดครับ นะผ่านก็ ลงเลือกครับเพราะว่าถ่ายไปแล้วเที่ยวหนึ่งครับผม เราจะลงร่องกลางเลยนะครับ คลิปนี้ก็ติชมได้นะสำหรับคนที่ไถเซียนแล้วนะผมเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันครับยังไถไม่เซียนไถไม่ค่อยเป็นนะครับผม เพราะว่าไถนาตัวเองครับไม่ได้รับจ้างครับผม ขับมือเดียวครับก็เลยลำบากนิดหน่อยครับผม เอาไม่สุดครับเอาใหม่ <laughs> ครับ ปกติต้องใช้มือข้างเลี้ยงผ่านนะผมแต่ว่า มือข้างเราถ่ายคลิปนะผม แบบหนักก็แคบๆครับ ก็ยังไม่ค่อยรู้วิธีการไถนะครับสำหรับ ท่านใดนะที่เซียนแล้วนะผมก็แนะนำได้ครับสำหรับวิธีการไถนานะครับผม ก็มือใหม่ครับ แค่เอารถมาไถมา ทำให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงครับ รถก็แรงดีครับผมกำลังดีๆเลยครับ หางก็ยัง ตั้งไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ครับเร่งแรงๆก็ได้สบายครับผมรถมันแรงอยู่แล้วครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับเป็นไฮดรอลิก เบาสบายครับไม่หนักมือครับผม ครับรอบจัดๆอย่างนี้ครับปั่นนาได้แบบสนุกมากครับรอบจัดๆ ไปครับ รถแรงๆครับผม ว่าผ่านจำๆครับ ติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วครับ <laughs> ครับ ก็ยกคันเร่งนิดยกไฮเล็กนิดนึงครับ โอเค ครับไถเล่นครับไถของตัวเองครับผม พอได้ทำนาครับแต่ละปี ครับมีไถใช้เองก็สบายครับ นะครับคันละแสนกว่าบาทครับผมก็ได้รถไถ ดีๆคุณภาพไปใช้งานแล้วครับอะไร คันนี้นะครับเป็นรถที่นำเข้ามาขายในไทยโดยเฉพาะนะครับอะไรมีทุกชิ้นครับผมไม่ต้องกลัวครับ อะไรมีทุกชิ้นครับผม นี่ครับคันนี้ก็ รถเดิมๆครับผมเดิมทุกจุดครับเก็บแค่พร้อมใช้งานครับผมน้ำมันเครื่องกรองไฮครับ ก็ เช็คให้หมดแล้วครับผมมาดูไอครับผม ตอนนี้เครื่องเดิมทุกจุดครับไม่มีรอยแกะไม่เคยแกะครับคัดเดิมแกะเดิมครับผม ยังไม่มีรอยแกะสักจุดครับ นี่ครับเครื่องดีไม่มีไอครับนี่ครับเครื่องร้อนๆนะครับเนี่ย ผมให้ดูกันจ่าๆเลยครับเครื่องยังร้อนๆครับ รับรองว่าไม่มีไอครับผม น้ำก็ไม่ดันครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงครับผม นี่ครับไถร้อนๆครับผมมาดูครับ น้ำไม่ดันนะขนาดเครื่องร้อนๆนะครับผมเพิ่งไถนาเสร็จนะครับ นี่ครับ ดูนะผมขนาด เพิ่งไถนาเสร็จเครื่องร้อนๆนะครับผม น้ำยังไม่ดันครับ ดูครับผมรถเครื่องดีแกดีครับ เดี๋ยวเรามายกนะครับดูไฮดรอลิกข้างหน้าครับ นี่คือยังไม่ได้เร่งเครื่องครับผม ไฮดรอลิกยังไวครับผมยังไม่เร่งเครื่องเลยครับ มาดูด้านหลังครับ ขึ้นไวๆครับแบบไม่ต้องเร่งเครื่อง ขึ้นไวลงไวครับ โอเคเดี๋ยวยกค้างมาดับเครื่องไว้ครับผม ครับดูครับหางยังไม่กระเด้านะครับผม หางนิ่งมากครับ แสดงว่าชุดฝาไฮยังดีนะครับผม โอเคครับ ก็ให้ดูประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะไถนาให้เสร็จนะครับผม นี่ครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 169,000 บาทครับเป็นรถที่ไม่มีเล่มครับผม แต่ว่าพร้อมใช้งานมากครับคันนี้ สวยครับเดี๋ยวชุดเฟรมปิดข้างตัวนี้มีให้ครับ โอเคครับผมไฮดรอลิกดีครับ เครื่องเกียร์ดีทุกจุดครับผม ครับใครที่กำลังมองหารถมือสองราคาถูกๆครับแสนกว่าบาทไปใช้งานครับผมคันนี้ก็ แนะนำเลยครับคันนี้ครับผม เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนครับ เพราะว่าแต่ก่อนครับก็มีแต่รุ่นนี้ครับที่ใช้งานกันนะครับผม ประมาณ10 กว่าปีครับเป็นรุ่นแรกๆที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับเป็นรถยันมารุ่นแรกครับผม ที่เข้ามาในเมืองไทยครับ ผ่านก็สวยๆครับผม นี่ครับเอาไปก็ใช้งานกันคุ้มๆครับ ราคา 169,000 บาทครับผม ตอนนี้ก็พร้อมนำเสนอครับ นี่ครับผมใช้งานจริงให้ดูครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ ลองโทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับผมครับ